เผยสภาพจิตใจหนิงเป็นยังไงบ้าง ธัญญ่า ธัญญาเรศก็เปิดสภาพจิตใจหนิงปณิตาพร้อมกับเผยและอุปสรรคที่ปล่อยภาพมือที่3นั่นเอง จากประเด็นที่หนิงปณิตาก็เปิดใจหลังเปิดภาพมือที่3นั่นเองไปแล้วนั้น ก็พร้อมกับนอร์เวย์ที่ออกสื่อที่มาเคลียร์ให้จบให้รู้เรื่องที่ขออย่าท่ามกลางถึงคนอื่นนะล่าสุดธัญญ่า ธัญญาเรศนั้นก็ได้ออกมาเปิดใจถึงประเด็นนี้ว่าผ่านมาเยอะหนึ่งแล้วนะเองหนิงก็โอเคและก็เข้มแข็งแล้วแม่ก็และมุ่งหน้าเข้มแข็งและมุ่งหน้าในบางมุมก็อาจจะมีอ่อนแอกันบ้างนั่นเองเดี๋ยวรอรอบหน้าก็จะดูกันว่าจะเป็นยังไง คิดว่าเขาก็เคลียร์นะคะ นั่นเองเพราะว่าหนิงนั้นเขาก็อยากจะให้มันจบตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วนั่นเอง ตอนนี้หนิงก็ได้โพสต์ภาพชี้แจงถึงมือที่3และท่ามกลางเหตุผลว่าตอนนี้ก็คิดว่ากันคิดอะไรหนิงก็บอกว่ามันเป็นภาพของหลานออกมาและทำให้คนเข้าใจผิดอาจจะด้วยอารมณ์ที่โมโหนั่นเองที่หลายคนต้องเข้ามาช่วยคนในครอบครัวก็ต้องมาช่วยเพราะว่าเรื่องนี้มันก็ต้องเป็นเรื่องอารมณ์ที่ชั่ววูบที่ไม่ไหวแล้วจริงๆหนิงก็ไม่ได้มีการกังวลถ้ามันมีการฟ้องหนิงก็บอกให้มาฟ้องหนิงเลยคนเดียวก็อย่าเอาคนอื่นมายุ่งนั่นเองแต่เพราะว่ามันเป็นเรื่องของหนิงนั่นเอง